สถานการณ์บังคับเทนฮากเผย ต้องเปลี่ยนเมาส์เพราะอาการบาดเจ็บ มันแม่นแท้บ่ บ่แม่นเอ็นฟอร์มตกบ่เนาะ กุนซือปีศาจแดงยอมรับมิดฟิลด์ชาวอังกฤษมีอาการบาดเจ็บ จนต้องถูกเปลี่ยนช่วงพักครึ่งเวลา เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่า เมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บ จนทำให้ต้องเปลี่ยนตัวในช่วงพักครึ่ง ทัพปีศาจแดงยังคงใช้เมสันเมาส์ออกสตาร์ทร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันด์ ด้วยสถานการณ์ครึ่งแรกที่ไม่ดี และตามหลังในครึ่งแรกทำให้ทีมเปลี่ยนเซิร์กเซ่ลงตั้งแต่ออกสตาร์ทครึ่งหลัง แม้สุดท้ายทีมจะยังพ่ายแพ้ไป 2 ประตูต่อ 1 หลังเกมเทนฮากได้เปิดเผยเมาส์มีอาการบาดเจ็บอีกครั้ง จนต้องทำให้เปลี่ยนแผนตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเวลา เนี่ยจะบอกว่าเป็นข้ออ้างที่ว่าแพ้ มันก็บ่ใช่หรอก มันเป็นเหตุผลจำเป็นเอริกเทนฮากตอบคำถามเปลี่ยนสื่อเมาส์ออกช่วงพักครึ่งเขามีปัญหา เขาบอกว่าเขามีปัญหาบางอย่างและผมไม่ต้องการเสี่ยง ผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นน่ากังวลมากแค่ไหนในตอนนี้ แต่เรามีผู้เล่นสำรองที่ดี ถ้าคุณสามารถส่งเซิร์กเซลงไปแบบไม่ลังเลได้ เปลี่ยนเขาออกมาและส่งนักเตะที่สร้าง Impact ลงไป คุณเห็นได้เลยชัดว่าจอสมีเกมที่ยอดเยี่ยม แต่มันก็แพ้ 2-1 อยู่ดีแหละเทนฮาก